สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีกันไหมคะ Hi everybody, how are you today? I'm very well today and today is my day off. วันนี้พี่กันก็สบายดีนะคะ วันหยุดนะคะ Right, today is have to return again. The time is to pack up a young wild garlic. วันนี้นะคะ เป็นวันแรกของรอบปีนะคะ ที่พี่กันมาเก็บดอกต้นกระเทียมป่านะคะกำลังละอ่อนละอ่อนเลยค่ะ I packing up today, foraging for a young shoot of the wild garlic. This stage of the young wild garlic is absolutely delicious นะคะ ต้นเล็กๆตอนนี้นะคะกำลังน่ารับประทานมากๆ เอาไปผัดน้ำมันหอย หรือเอาไปคั้นอะไรงี้ก็จะอร่อยมากๆเช่นกันค่ะ โอเคค่ะ เมื่อทุกคนพร้อมแล้วเราไปเก็บกันเลยนะคะ If you guys ready, let's get started. กำลังอ่อนๆเลยค่ะ It's very very young shoot, guys. อ่อนมากๆค่ะ ต้นกระเทียมป่านะคะ เขาก็จะออกเป็นช่วงปลายเดือนมกราคมนะคะ จนถึง สิ้นเดือน หรือระหว่างเดือนพฤศจิกายนหรือเมษนั่นเองนะคะ เต็มไปหมดเลยค่ะ พี่กันจะเลือกเอาแต่อ่อนๆเนาะแต่จะเอาสองอย่างนะคะ เอาแบบอ่อนและก็แบบมีใบด้วยค่ะ เพราะจะไปทำสองเมนูเนาะโอ้โหอ่อนมากๆ It's very very young shoot guy. Look absolutely delicious. น่ารับประทานค่ะ ตอนนี้นะคะ สวยเลือกได้ค่ะ <laughs> We have so many choices, guys. Can pack in the different stage. เลือกเอาแต่อ่อนๆนะคะ ตรงนี้เนาะ สวยไหมคะ อืม อ่อนมาก ๆ เลยค่ะ อ่อนขนาด อ่อนค่ะ สะอ่อนค่ะสะอ่อน สะอ่อนหลาย สวยงามค่ะ สวยงาม ทุกคนสบายดีกันไหมคะ วันหยุดพี่กันเนาะ อากาศวันนี้อึมครึมนิดนึงค่ะ Today quite overcast a little bit, but nothing could stop me, guys. <laughs> It's had been flooded right around here last week นะคะ น้ำมันท่วมนะตรงเนี้ย เมื่ออาทิตย์ที่แล้วค่ะ ฝนตกเยอะ But now is water is gone down. ตอนนี้ต้นผักชีล้อมก็กำลังออกนะคะ เนี่ย เต็มเลยเนี่ยชีล้อม แต่เรามาเก็บกระเทียมป่าวันนี้นะคะ โอเค ตอนนี้พี่กันจะตัดเอาต้นที่โตกว่าอันแรกนะคะ จะไปทำอย่างอื่นค่ะ ป๊าดพี่น้องจ๋า เบิ่งต้นนี้ดู อันนี้ต้นใหญ่แล้วพี่กันจะเอาไปเฮ็ดอัน แนวอย่างอื่นนะจ๊ะ อันน้อยๆเอาไปเฮ็ดไอ้ ไปผัดเนาะ ต้นนี้พี่กันทีคิดว่าจะเอาไปไอ้ ทำขนมกุ้ยช่ายไหม กำลังหอมกำลังละอ่อนเลยไหมคะ กำลังละอ่อนเลย ป๊าดสะอ่อนคืองามแท้ สวยมากค่ะ อันนี้อันอ่อน อันนี้อันโต ไปเก็บเพิ่มอีกนิดเนาะ ป๊าดพี่น้องจ๋า เบิ่งดู มางามอะไรอย่างนี้ เยอะมากค่ะ เบิ่งดูเบิ่งดู เต็มเต็มไปหมดเลยค่ะ เต็มไปหมดเลย ทั้งหมดเลยเลยค่ะ Look guys, load is pop up right now นะคะ ถ้าทางยุโรปทางไหนไปสำรวจนะคะ ป่าของน้องๆ พี่ๆ เพื่อนๆ ค่ะ ทางนี้ออกแล้วนะ ไปค่ะ พี่การเก็บต่อเก็บอีกนิดนึงเนาะ งามงามงาม กำลังเสียบเลยค่ะเนี่ย So beautiful สวยงามมากๆค่ะ เนี่ย กำลังทำกับข้าวอร่อยอร่อยเลย จะเก็บเอาแบบที่มีใบนะคะ ตอนนี้ โอ้ยสะอ่อนจ้ะสะอ่อนหลาย สอนคักสะอ่อนแน่ หลายโพดค่ะ นะคะ เยอะมากเต็มเลย ข้างหลังนี่ ไม่รู้จะเก็บตรงไหน แต่ก็ <laughs> เอาแค่เราพอทานเนาะ Just enough for me to use.
บางต้นก็ออกดอกแล้วนะคะเนี่ย Some is already blossom. I don't know why. So early. พอหรือยัง I think it's just about to be enough. สวยๆ งามๆ ค่ะ So beautiful, guys. You can smell it, so delicious. ค่ะ พอแล้วค่ะ พอแค่นี้ ดูข้างหลัง เต็ม เชื่อไหมคะ อีก2อาทิตย์เนี่ย แต่เขาก็โตอีกเยอะเลยแหละ <laughs> Next 2 weeks time, if I come back, I might come back next week. It said in 2 weeks, so maybe pack some more นะคะ เอาแค่นี้ก่อนเนาะ พอแล้วค่ะ พอแล้ว <laughs> เยอะมาก เยอะมาก แค่นี้ก็ได้หลายเมนูแล้วเนาะ ค่ะ ไปกัน ไปบ้านกลับบ้าน ไปล้างกระเทียมป่ากันนะคะ Let's go and wash this guy. I see you at home. ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า สวยงามไหมเอ่ย ค่ะ ก็ไว้รอทำกับข้าวพรุ่งนี้นะคะสำหรับคลิปนี้พี่การขอจบไว้ตรงนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เดี๋ยวเราอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ Hey guys, that's it what I got for today, and I will cook something with this tomorrow. So for now, please subscribe, like and share. And don't forget to press the bell so you won't miss my next clip. Thank you for watching, guys, and I will see you next time. Look after yourself. Bye for now.